ไม่เจ็บเลย ไม่ ไอ้ที่มันจะการทึบลงไปบ่ยันนะ
ได้ ตอนนี้ยังโฆษณาอยู่เนาะ
โอ้ย ว้าว
อันนี้เฮ็ดงามกว่านี้ยังบ่เว้า
บ่ขึ้นน้ำสีแล้วก็สิเบิ่ง
โอ้ งานน้ำสีก็เดี๋ยวตีทางเอื้อให้เด้อ
ขึ้นน้ำสีได้ มันลืมเพื่อนไปแล้ว ทุกคน
เอาหน้าสีเอื้อไปซื้อ
โอ้ย
เออ จบ เออ คืออยู่ตัวหน้า ของแท้
ถึงพ่อเต้น
ขนาดเสื้อมันเสื้อไม่เนาะ
เที่ยง เที่ยงหน้ามันเรียบ สุกดี เฮ้ย เที่ยงนี่
สมคิด
สมคิด ยายสมพร สมคิดขึ้นมานี่บ่ เงินไหน
โอ้ ไปเมฆที่ข้างไปเมฆเนาะ
อุ้ย มาตรฐานเนาะ อันนี้ไวเมดภูมิปัญญาชาวบ้าน ดั้งเดิม ครับ มา
เอาลูกปูนวางไว้ในกลางฮะ ลูกปูน ลูก
ได้ครับ พา
เออ นั่นละ ถูกต้อง ถูกต้อง หลักการมัน มาร่วมแรงแข่งขัน เออ ของเบิดบ้าน บ่แม่นของผู้หนึ่งผู้เดียวดอก
มันนกกระดานคนคือหลายขึ้นมานี่
ยามเฮ็ดเวียกมันน้อยได้เอ้ย
โอ้ย ธรรมดา ยามคืนเด้
เออ บ่คือบ้านผมซะ
เออ ไปเอาเกณฑ์มา ดูว่ามันอยู่ละ เออ เอาบัดนี้